สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ อย่าเข้าใจผิด คริสเตียนที่บังเกิดใหม่ในวิญญาณแล้ว ก็เป็นอิสระจากบาป และจากการเป็นทาสของบาป ไม่ใช่เป็นอิสระที่จะทำบาปนะจ๊ะ คริสเตียนที่บังเกิดใหม่ในวิญญาณแล้ว ก็เป็นอิสระจากบาป และจากการควบคุมของอำนาจบาป เป็นอิสระจากการเป็นทาสบาปของมันแล้ว ไม่ใช่เป็นอิสระที่จะทำบาป ซึ่งเป็นไปไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของวิญญาณและความคิดจิตใจที่บังเกิดใหม่แล้วนั้น บริสุทธิ์และดีพร้อมเหมือนพระเยซูคริสต์ ไร้เดียงสาต่อการทำบาป แต่ร่างกายอาจเผลอไปทำตามความเคยชิน ทำตามกระแสของระบบโลกนี้ ซึ่งเป็นศัตรูต่อต้านกับความจริงของพระเจ้า ต่อต้านพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเรา ต่อต้านกับวิญญาณและความคิดจิตใจภายในของเราที่เป็นลูกที่เชื่อฟังพระเจ้าที่บริสุทธิ์ดีพร้อมตลอดเวลา ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ แปดถึงเก้า ได้บอกว่า บรรดาผู้ที่ธรรมชาติวิสัยบาปควบคุมอยู่ยังไม่ได้บังเกิดใหม่ ไม่อาจเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตในท่าน บังเกิดใหม่แล้ว ท่านก็ไม่ได้ถูกควบคุมโดยวิสัยบาป แต่โดยพระวิญญาณ พระเจ้าอวยพระพรครับ